อันเนี้ยมันกินพริกกินเกลือไอ้แม่อย่างที่รู้ว่ามันแตกอะไร ฮะ กินพริกกินเกลือกินเผ็ดกินเค็มกินส้มกินหวานหมูมากาไก่กับตะเอียเนี่ยเนี่ยมันตะเอียเพราะนั้นกินข้าวแล้วขี้ทำความดีกันหรือยังตุ๊ลุงก็เลยไปคือคนเครียดถึงบอกว่าโรคเครียดมันเป็นโรคบดีมีแม่อุ้ยคนหนึ่งไปหาหมอ
หมอหมอ
นี่อย่างอีแม่
แม่เจ็บหัว
อีแม่เป็นอย่างมา
เป็นผู้สูงอายุ
บาดใจนะที่เจ็บหัว
ไปหูอย่าต้องหูไปมาหาหมอใหญ่
กำโทรศัพท์เลยหมอก็อู้เล่นแอนและเท่าแล้วยังเล่นโทรศัพท์อยู่กะ
ก็เจ็บหัวกับโทรศัพท์เนี่ย
ไม่เป็นยายอ่ะ
ตัวมันเนี่ยบัดเดียวเนี่ยเขาก็ว่าบุตรจะได้มาได้กับดิจิตอลดิจิแตะนี่มันเป็นยังไงเนี่ยปันสามปันสี่ปันเป็นหมื่นมันจะได้วะหมอ โอ้โหกูทำใจมาได้เยอะ
หมอบอกว่าอีอีแม่ผมไปหูใหญ่อีแม่ไปถามกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกคนไปถามท่านนายอำเภอผมมีหน้าที่อย่างเดียวคือรักษาโรค
เอาพารามาสองเม็ดคุยปิ๊กแล้ว
อ่ะ ไปได้ไง ต้องตรวจกันกันอีแม่โรคไหนมา
มึงเปล่า
บ้านอย่าง
ไม่แหวน
จื่ออย่าง
ขันแก้ว
นามสกุลอย่าง
เด่นมันนี้
บ้า มีแม่ยี่บ่แม่ใส่กับมีบ่ ไม่อ่ะ มีกะ มีก่อน มีก่อนอ่ะ ลูกไหนมาแม่ จะลูกไหนมาก่อนจ้างเตอะ นั่งนี้
นั่งใหญ่
ก็เดี๋ยวก่อนผมจะวัดความดันวัดหัวใจ
ๆวัดใหญ่ๆเจ็บหัวอย่างเดียวอ่ะ
เออมาได้ถ้าอีแม่บอกเออผมว่าแม่ไปซื้อยากาศคุณ มันถึงได้วัดแต่ถ้ามานี่ผมต้องวัดเพราะประวัติอีแม่มีนี่อ่ะ
เอาวัดก็วัด
แล้วหมอก็หมอรับตาแล้วหมอก็เอาที่ซุกหูนะมาก้องคอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อีแม่นั่งนั่งเนี่ย นี่แหละ แล้วแล้วอันหมอรับตาเนี่ยแล้วอีอัน แล้วหมอหมอรับตาแล้วอีแม่ก็มารับ เอานั้นจำหน้าอกคนเท่า แม่
เนี่ย
หายใจเลิกๆก่อน เอาของกำมา พ่อมันได้ยินด้วยของกำมา ครั้งที่สามเนี่ยครับปัดมือหมอ
พอแล้วหมอแต่ต้องอ่ะ มาความดันความแดงอย่างสักอย่างอ่ะ
อีแม่ อีแม่เนี่ยยี่บะทุกเนอผมเป็นหมอผมต้องวัดตอนนี้ผมต้องทำความเรียบร้อยก่อนแกก่อนจะฮื้อยาอีแม่ไปกิน ถึงเจ็บหัวก็ทุกข์แล้วผมต้อง
หมอ อย่าไปถือว่าเป็นหมออย่างก็ได้
เขาว่าอนามัยเดี๋ยวไม่แวนนี่นะเขาว่านะหมอได้ดูอนามัยเนี่ย หมออนามัยไม่แวนนะ มีว่ะ
อย่าไปถือว่าเป็นหมอนี่ยังก็ได้นะ
ก็นี่อย่างลอยแม่ฮะ
หมอบัดเดียวนี่นะ กูจะบัดตายกับเจ็บหัวละ คุยตายต้องหายใจแน่บอกไว้ก่อน จึงเอ้ยลำเหลือ กูยี่กูก็ต้องมาแล้วนะกูได้ไปแล้วกูไปสู้กินที่อื่น กูเจ็บหัว
ก็อันยังมาเดี๋ยวนี้
มันจับกู้หายใจจริงๆอ่ะ หมอยังบอกเอานั้นซุกมืออย่างก่อน
เป็นหมอลืม นายกมาเอานั้นซุกหูสักคำเอากองคอไงแล้วครับ มันไปได้ยินใหญ่
มันยังมาคุยจริงอ่ะ
หมอกลัวเสียเปรียบเนี่ย อีแม่แพ้ยาอย่างพ่อ
กาบอกสอน
บักโห การตั้งสุนมันยาฆ่าหญ้าใหญ่แม่
เนี่ยก็จ้างตึ๊กเอามาตึ๊กตัก คุยปิ๊กละ
หมอก็จัดยาเออ ห้าวันเฮ้ยแม่กินก่อนนอนเนอะสองเม็ด ห้าวันก่อนนอนสองเม็ดมาหาหมอเก้าโมงป่ายสามโมงไปหานะ
หมอหมอ
ไอ้หยัง
อันฟังเป็นอนามัยเด้อ
โอ้ได้ยังอ่ะ
โอ้ยาหมอดีนักแกเนอะ
แล้วเป็นไง
เชี่ยวแล้ว
ฮะ ผมเพิ่งแม่ห้าวันก่อนนะ
ก็แม่นแล้วนะแล้วหมอบอกให้กินใหญ่ หมอบอกให้กินก็นอนนะก็
ก็ได้ค่ะ
แล้วหมอพูดว่าตั้งแต่แม่ปิ๊กไปนี่แม่นอนกินเถอะ
เป็นว่าก้นหัวกับตัวก้นหัวคนเดียว แม่ขันแก้วเด่นมันหนี ว่าเขาเหลียวไปปะใส่บนนี่บอกว่า เนี่ยอีพ่อยแม่เนี่ยอย่างคือเนี่ยแต่แต่บ้านเมืองเดี๋ยวนี้มันตามสมัยกันไปทางใดมีสี่ล้อน้อยแต่ก่อนแต่หลังไปไหนก็จ้อยปากันเตียวดอยเต้าลงเพราะเราอยู่ที่ไหนก็จ้างเถอะเป็นน้องเอาศีลพุทธเจ้าห้าข้อเนี่ยมึงรักษากันไหมถ้าถึงวันถึงวันนี่ไหนแม่มียาแบบโลกมนุษย์พระพุทธเจ้าบอกเปิ้ลสอนมาดีเองที่ตุ๊ลุงสอนนะบอกให้ฟังเนี่ยที่ตุ๊ลุงบอกว่ามนุษย์คนเราอ่ะมันต้องพึ่งพาอาศัยพึ่งตานก็อย่างว่านะพึ่งตานตอนเนี้ยเพื่อจะบอกอย่างทำทำทำได้ก็ทำไปทำได้ตอนใดก็ทำไปต้องอันบะมีเหลือแก่ช่วยพอช่วยเก็บช่วยกวนช่วยเที่ยวช่วยปั่นอย่างมันมันได้บุญได้กุศลหมดท่าน แล้วก็ บุญกุศลบางทีบางครั้งเนี่ยอย่างเขาบางว่าจะถามว่ามันเป็นบุญเป็นกุศลก็ก็เขาเต็มใจเขาก็ได้ทุกอย่างอ่ะ ถ้าเอาแบบเต็มใจนี่กับมันบัดได้นะมันได้ก็อย่างมันจมจมเดือดเดือดอ่ะ มันจมจมเดือดเดือดไม่ยิงกับเข้าใจนี่ต่างกันนะต่างกันคืออย่างสมมติว่าเข้าใจนั่งอย่างนี้ท่านนั่งอย่างนี้เนาะท่าน ตัวตัว ก็ขอตามภาษาไว้อย่างก็จะห้องกันเต้ที่ไหน ไม่ยิงจบละ
จะไปอวดมั่งอวดมี หมู่นั้นมันยังหอมกัน มันลอยหรือเขาก็ยังหอม
ไม่เป็นไร
พอนายกมันนั่งแล้วก็ยังหอมสบาย
เขาเป็นไผ่ เขายกตัวอย่างมาได้ งั้นมือ แต่ถ้าไม่ยิงจะหอมห้องนะท่าน ท่านมีสิทธิ์ หรือว่าขอตั้งสักร้อยเนี่ยเดี๋ยวกันเทศนะทุกคนบอก
อย่าไปปาก มันจะสั่งสั่งก็สั่งไม่ถึงมันจะ
มันจึงโดนไม่ยิงมันตึงได้ แล้วเขาว่าไม่ยิงถ้านั่งด้วยกันสี่คนหายไปลูกก่อนนั้นโดนเล่า มันดีก็หายมันถึงเอากรรม สุมาเตอ เห็นแม่ของมันจึงมี มันเชื่อทุกลุงกาลองนั่งพอละครเนี่ยไปแจ้งเราคนดู ที่แม่เขาจำละครนั้นได้ก่อนที่อันมีไอ้วันกับอีลำยองอ่ะ เรื่องอย่างอ๋อ เท่าเนื้อเก่าแต่จำได้ จบมาพอเป็นสาวปี คนยังจำได้ แต่กี้หมายว่าของเราเขาคนไหนลองยกมือเออนี่กันอันขอถามสักคำว่าสิ่งข้อสี่ว่าใหญ่ออก ได้บอก ห้ามไปแต่กี้เนี่ยแต่ทองเนื้อเก้าจบมาพออยู่ชาวปีแล้วท่านนายกคนจำอ่ะพ่อใหญ่เขาจำความบัดดีของอีลำยองแต่พอไปฮักไอ้วันไอ้วันก็มีลูกมีเมียลำเดียวเนี่ย เขายังจำมันอยู่แล้วคนดูดูใหญ่ อินดูไอ้วันก็นั่นอันอีลำยองคำไอ้วันนะ
มึงอยากมาอย่างลูกไอ้เงี้ยลูกไอ้พันโลแน่เออ วันนี้แม่แม่กินแล้วมันบอกอ่ะ อีก
ไปแจ้งคนนี้อย่างคนแสดงลูกพอ พอสุมาเนี่ยระหว่างคนแสดงกับคนนั่งพอใครจะเป็นความดันหรอก คนนั่งพอเนี่ยเป็นความดันอันเขาเป็นเล่าเพื่อนมันมีความสุขว่าติแตะอีบ่อยแม่เขา ว่าใจนี่เหมือนเกี่ยวเรื่องนี้เองยังไงไม่ยิงแน่จุงหยิมสมมติว่าอันนี้ที่สินก็สี่นะเนี่ยสมมติว่าอันนี้เป็นทองนี่เนาะ บางคนมันเคยใส่เลย อายุมาสามสี่สิบมันเคยใส่สร้อยใส่แหวนเพชรนินจินดาวันดีคืนดีมาเออซื้อทองมาใส่มาเพื่อรางวัลชีวิตของเก่าวันขึ้นปีใหม่กับวันเกิดกันเนาะวันเกิดของเก่าวันขึ้นปีใหม่กันเนี่ย วันนั้น เดือนนี้เนี่ยกันว่าไปเรื่องวันสำคัญนะให้ใส่ด้วยเปิ้ลเนี่ยแล้วก็มีสตางค์เนี่ยการห้องเก็บของเรียบได้สตางค์มาก้อนหนึ่งเราเอาไปซื้อ พอซื้อทองมาก็บอกเคยใส่อ่ะเราพอใส่ทองเสร็จแล้วก็มานั่งด้วยกันหมูที่จะเล่าขวัญนี่นะไม่ใช่คนอื่นคือหมูนั่งหิมมันนะ เขาไม่เคยใส่อ่ะ จีกันห่อ ตัวตัวไม่หรอ อยู่ในแก่ของได้ผมก็นาน ปากอย่างขี้มาน้อยอ่ะ นี่เหรอ
แม่งใส่ทอง ของปลอม
วะ แล้วปลอมก็แขนเปิ้นคอเปิ้นนะ อีแม่เขาลองเกิดเด็กน้อยลองเกิดนะลูก ถ้าเขาใส่อะ แล้วเขามาว่าพวกเขาอ่ะอีแม่มันผิดกฎหมายตัวเนี่ยก็ท้องว่า อะไรอย่างว่ากฎหมายอะไรอย่างดูถูกเดี๋ยว หมิ่นประมาท ติดคอกนะ แล้วเขาไปว่าเปิ้นอย่างก็จะใส่ของแท้ของผมจะเปิ้นอย่างแล้วเขาได้ยินก็ใส่เขาผมพอใจนี่
ว่ากูอย่างกูใส่ของแท้ของปลอมเป็นเรื่องของกูอ่ะ กูไปสร้างความเดือดร้อนอย่างเงี้ยมึง แขนกูคอกูอ่ะ ฮะมันเป็นนักหัว
ว่าแล้ว
มันเป็นนักหัว
เออเนี่ยป้อเนี่ยมันมันมาแล้วครับแสดงว่ามึงโดนเขาว่ามาแล้ว ไม่ก็กูเห็นคนนี้อย่างเราก็ใส่ของแท้อะตัวตัวไปว่านั่นนั่นมันของแท้นะ
เออแต่ก็จ้างเถอะรับรองประเมินขายจบ
ทำละ